กรี๊ดไม่ไหว ใหม่ดาวิการ่วมเฟรมกระทบไหล่ไอยูเผยช็อตจุ๊บแก้มสุดน่ารัก บินลัดฟ้าเดินทางไปร่วมงานกุชชี่ครูซ 2024 แฟชั่นโชว์ณพระราชวังเคียงบกกรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้งานนี้นางเอกซูเปอร์สตาร์ใหม่ดาวิกาโฮเน่ได้แชร์โมเมนต์ที่ทำเอาเหล่าบรรดา ยูแอน่าชื่อแฟนคลับไอยูในเมืองไทยกรี๊ดสนั่นไม่ไหว เมื่อเจ้าตัวเผยคลิปกระทบไหล่ใกล้ชิดกับไอยูหรืออีจีอึนนักร้องนักแสดงชาวเกาหลีเจ้าของฉายา น้องสาวแห่งชาติ แถมด้วยช็อตที่อีกฝ่ายจุ๊บแก้ม โดยในคลิปสาวใหม่ได้พูดว่า Happy Birthday ก่อนจะทำปากจูพร้อมกับยื่นแก้มไปให้อีกฝ่าย ซึ่งไอยูได้จุ๊บกลับทันทีจนสาวใหม่ ร้องกรีดออกมาด้วยความดีใจ นอกจากนี้ใหม่ยังได้เขียนแคปชั่นกำกับว่า Twin 16 May love you at the L Verma I hope you like my birthday gift wishing you all the best ทั้งนี้สาวใหม่และไอยูต่างก็มีวันคล้ายวันเกิดในวันเดียวกันคือวันที่ 16 พฤษภาคม โดยใหม่มีอายุครบ 31 ปี ในขณะที่ไอยูมีอายุครบ 30 ปี นับตามสากล